จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สิพาเพื่อนๆ มาติดตามบวบงูนะจ้ะเนาะ ที่เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วจ้ะ ประมาณวันที่ 2 กุมภานะจ้ะเพื่อนๆ เด้อ วันที่ 2 กุมภาจ้า มื้อนี้วันที่ 16 นะจ้ะเพื่อนๆ วันที่ 16 กุมภานะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเนาะ ทั้งหมดนี่มีประมาณ 102 ถุงนะจ๊ะเพื่อนๆ เด้อ เฉพาะบวบงูจ้ะ 102 ถุง แต่ว่าเขางอกแค่ประมาณ 34 ถุงนะจ๊ะเพื่อนๆ อัตราการงอกเขาก็ต่ำพอสมควรนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าคันถุงใดที่เขางอกเขาก็ต้นใหญ่นะจ๊ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ ใบเขียวใหญ่เนาะจ๊ะเนาะ อีก 2-3 มื้อสิลงหลุมนะจ๊ะเด้อ อัตราการงอกก็ต่ำอยู่จ้ะ ถ้าเพื่อนๆ มีวิธีที่ปลูกแล้วก็ หรือว่าเพาะแบบใดที่มันงอกแบบดีๆ ให้ผลผลิตดีๆ แนะนำได้เลยจ้าเด้อเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ลงบวบงูหลายอยู่จ้ะ อันนี้เพื่อนๆ เห็นอยู่ต้นน้อยๆ นี่นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือพริกนะจ๊ะเนาะ พริกเครือนะจ๊ะเนี่ย ลูกใหญ่จ้ะ ลูกใหญ่ ต้นใหญ่ ลูกดกนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพริกเครือ ปลูกพร้อมกันจ้ะ กับบวบงูงอกทุกถุงจ้ะ งอกทั้งหมดเลยจ้ะ ทุกถุงเลยจ้ะ กำลังงอกก็มี สูงแล้วก็มีนะจ๊ะเนาะ อันที่เพื่อนๆ เห็นอยู่นั่นนะจ๊ะเด้อ กำลังใส่ถุงดิน ใส่ถุงไว้นะจ๊ะเนาะ อันนั้นก็สิมีบวบหอมนะจ๊ะเนาะ บวบหอม แล้วก็บักอึ แล้วก็มีมะระขี้นกนะจ๊ะเพื่อนๆ กำลังสิเพาะคือกันจ้ะ กำลังสิลงนะจ๊ะเด้อ ก็เตรียมแปลงปลูกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ กำลังสิเพาะคือกันจ้ะ สิมาเบิ่งว่าเขาสิงอกดีขนาดใดนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะเนาะ บวบงูนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะ คันเสียงบ่ดี เสียงขาด เสียงหาย ภาพบ่ชัดก็ขออภัยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้นำแน่จ้า เอาไว้เจอกันในคลิปใหม่นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะ